ปีหน้าเป็นปีงูนะครับปีงูก็ไม่เกี่ยวกับ
อืม
ไลฟ์สไตล์ที่คนจะใช้หรอก แต่ว่าช่วงประมาณ3 เดือนสุดท้ายเนี่ยที่ผมมาทำรายการและจะเจออาจารย์ปีเตอร์กันไปเจอคนวงการโฆษณาเนี่ยก็แอบถามอะไรสำนักนะครับ ก็ค่อนข้างเชื่ออันนี้ว่า ปีหน้าไลฟ์สไตล์ที่จะมาแรงสุดนะครับ มันถูกเรียกเป็นศัพท์คำหนึ่งคือ unique
เออ
lifestyle อย่างที่เราเคยคุยกัน 2 คนนะครับว่า
อืม
unique lifestyle ก็แปลง่ายๆ คืออะไรที่คุณผู้ชมทำเนี่ยจะต้องสะท้อนความเป็นปัจเจก individual ทำแล้วฉันเป็นหนึ่งเดียวไปทริปท่องเที่ยวเกาหลี
ความเป็นปัจเจก อื ม อืม
สมมติเราไปกันนะครับ เราก็ไม่ได้ไปแบบทั่วๆไปไปแล้วเราก็อาจจะได้ไปเจอเซเลบอะไรต่างๆที่เป็นการเฉพาะกินไวน์กัน 4 คน ไปดูบอลก็มีนักบอลมานั่งกินข้าวกับเรา คือทุกอย่างในโลกนี้นะครับ เมื่อจะทำมันจะต้องเป็น unique lifestyle อาจารย์ปีเตอร์กันเล็ง
ผมว่าการปรับตัวทางการตลาดเกิดขึ้นได้ทันทีเลย
ยู เพราะอะไรอ่ะ
เพราะถ้าเกิดสินค้าคุณยิ่งออกแบบเป็น modular เท่าไหร่นะครับ ก็จะสามารถจะ customization ขึ้นมาได้ทันที ผมยกตัวอย่างเช่นอีเกียซึ่งเป็นสินค้าเฟอร์นิเจอร์ประเภทหนึ่ง ซึ่งสามารถประกอบตามความต้องการของคุณได้ เห็นไหมครับว่านี่ตอบโจทย์คือว่ามันมาอยู่แล้วเทรนด์ปัจเจกที่มันเกิดขึ้น
แต่พอประกอบปุ๊บเนี่ยเก้าอี้ที่อันอื่นโต๊ะอื่นก็มีเยอะแยะแสดงว่าการประกอบเองเนี่ยก็อาจจะซื้อการอารมณ์การประกอบว่าฉันจะประกอบเป็นอะไรเหรอ
ใช่หรือต่อยอดในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เพราะฉะนั้นการที่เขาเลือกอย่างบางอย่างที่มันมีอยู่แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นนั้นมันเป็น unique อยู่แล้วเพราะเป็นสิ่งที่เขาชอบ ถ้าเขาสามารถต่อยอดจากตรงนั้นที่เขามีอยู่ได้ ตรงนั้นก็สามารถจะต่อยอดความเป็น unique ของเขาให้มากขึ้น
เช่นอะไรดี
เพราะว่าอย่างสมมติว่าเอาเช่นว่าโต๊ะก็ได้นะฮะถ้าสามารถซื้อโต๊ะข้างได้คล้ายเคียงกันหรือเหมือนกัน
เอาสักอย่างหนึ่งดีกว่า
หรือสามารถจะดัดแปลงให้คล้ายกันได้นั้นโต๊ะนั้นจะเป็นเซตที่ใหญ่ขึ้นป่ะ แล้ว unique จะโตขึ้นป่ะเสื้อผ้าสมมุติว่าเขามีคอลเลคชันสีเขียวอยู่ ซึ่งสีเขียวมรกตกำลังมาแรงนะครับถ้าเกิดเราออกมาสีเขียวมากขึ้นในแบบอื่นเนี่ยมันจะทำให้ตู้เสื้อผ้าของเขาสีเขียวมากขึ้น แต่ผมทำนายว่ามันอยู่ได้ปีเดียวแหละครับ
เทรนแบบนี้ใช่ไหม แสดงว่า
อยู่ได้ปีเดียวแหละครับ
อันหนึ่งที่อาจารย์ปีเตอร์บอกเนี่ยผมจะอธิบายอย่างนี้คือ จากแต่ก่อนนั้นนี่ที่เป็น mass นะครับกับเป็น segment นะครับปีหน้าก็เป็น
อืม อืม
fragmentation นะครับก็ลึกลงไปอีก
อืม
ผู้ประกอบการทำสินค้าจะเหนื่อยไหมที่ต้องคอยผลิตสินค้าเพื่อจะรองรับไอ้นี่500 ชิ้นไอ้นี่600 ชิ้นไอ้นี่300 ชิ้นแทนจะผลิต 30,000 ชิ้นออกมาทีเดียวเหมือนกัน
นั่นแหละมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้วตรงนั้นแหละคือสิ่งที่จะต้องเปรียบตัวไป เพราะว่ายุคนี้แต่ก่อนถ้าผมให้คำจำกัดความนะครับ ในยุคของปีก่อน 2000 เราถือว่าเป็นยุคอนาล็อก อนาล็อกคือรวบยอดนะครับ กลายเป็นหัวแล้วรวย นะดิจิทัลยุคนี้มันตรงข้ามเลย ยิ่งแชร์ยิ่งรวย นะดูง่ายๆการนำ ปล่อยแชร์เท่าไหร่
อย่างตอนนี้ไปถึง900 ล้านวิวแสด
ยิ่งรวยเท่านั้น
งว่าเกิดปีหน้าถ้ารายการนี้ยังอยู่นะเราสองคนก็ต้องสร้างจุดขายนะอาจารย์ปีเตอร์กันก็ต้องสร้างใจเป็น tagline สโลแกนสุดยอดว่า ถึงใจผมจะลามกแต่หน้าผมนั้นทารก
ผิด
ทำไมอ่ะ
ผมจะต้องแชร์ความหล่อไปให้มากที่สุดต่างหากล่ะ MIB